The Myth Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาเช็คสถานการณ์ของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูสถานการณ์ของคุณกันเลยค่ะใบแรก Knight of Pentacles Five of Chalice The Star คุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะคะ เป็นข่าวดีที่ทำให้คุณได้ออกจากสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ก่อนหน้านี้อาจจะเคยเจอสถานการณ์ที่อึดอัดคับข้องใจ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหมดหวังสิ้นหวังไปแล้วก็ได้นะคะ ดูไม่มีทีท่าว่ามันจะมีทางออก มีทางแก้หรือว่ามีอะไรที่มันจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ แต่ในช่วงพฤษภานี้นะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ หรืออาจจะเป็นการส่งข่าวให้กับคุณก็ได้นะคะ ถ้าคุณรอคอยว่าสถานการณ์มันจะเป็นไปในทิศทางไหน มันจะมีทางออกที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะคะ คุณกำลังจะได้รับสัญญาณบางอย่าง หรืออาจจะเป็นการตอบรับนะคะ เป็นข่าวดี เป็นเรื่องดีๆที่เข้ามาในช่วงที่คุณกำลังวิกฤต ทำให้คุณรู้สึกเหมือนรอดพ้นจากวิกฤตในช่วงวินาทีสุดท้าย เป็นพลังงานของการรอคอยที่คุ้มค่า ในตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าสถานการณ์นี้ไม่น่าจะมีใครช่วยคุณได้ หรือว่าคุณไม่น่าจะผ่านมันไปได้นะคะ แต่ในที่สุดมันก็เหมือนโชคเข้าข้างคุณนะคะ สถานการณ์ของบางคนอาจจะรู้สึกว่าเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ประมาณนั้นนะคะ ถ้ามันเป็นเรื่องที่ซีเรียส เป็นเรื่องที่มีผลกับชีวิตคุณมากๆ มันทำให้คุณมีความหวัง ทำให้คุณได้รับในสิ่งที่คุณเรียกร้อง สิ่งที่คุณต้องการ ดูจะเป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ที่ดี สิ่งที่คุณได้รับ ทำให้คุณรู้สึกโล่งใจ สบายใจ ได้ปลดปล่อยตัวเองออกจากสถานการณ์ที่แย่ๆ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกแย่ๆที่ผ่านมา กลับมามีความหวัง มีรอยยิ้มได้อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มกันนะคะ ในเดือนพฤษภานี้จะมีสถานการณ์อะไรอีกคะ Nine of Wands Seven of Wands Ace of Wands พลังงานจะเด่นไปในเรื่องของการงานนะคะ การงาน การเรียน การที่คุณตั้งใจพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อยากจะให้มันเป็นชิ้นเป็นอัน อยากทำให้มันสำเร็จ คุณมีพลังงานของคนที่มุมานะนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีงานหลายอย่าง พยายามทุกวิถีทางที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ อยากจะทำให้เราไปอยู่ในจุดที่เราต้องการ คุณอาจจะมีเป้าหมายนะคะของความสำเร็จเพื่อใครหรือเพื่ออะไรบางอย่าง แต่ในบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันหนักมันก็ท้อเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัว คนรัก หรือว่าคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะดูแล ช่วงนี้เวลาที่คุณทำอะไรคุณก็อาจจะมีคนเหล่านั้นเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องพยายามหาโอกาสใหม่ๆ ไม่สามารถที่จะทำอะไรในแบบเดิมๆ อยู่ที่เดิมหรือว่าทำเท่าเดิมได้อีกต่อไปนะคะ มันเป็นเหมือนแรงขับ แรงผลักให้คุณจะต้องหาหนทางใหม่ๆ ในเดือนนี้พลังงานในตัวคุณค่อนข้างจะโฟกัสไปที่เรื่องของโอกาสทางการงาน การพัฒนาตัวเอง มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆ ประตูบานใหม่ ประสบการณ์ใหม่ๆ กำลังจะเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราไปดูพลังงานในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ขอดูพลังงานความรักของคนมีคู่ชาวราศีกุมภ์นะคะ แปดไม้เท้า Justice Seven of Swords อืม ดูเหมือนคนในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะอยากควบคุม คอนโทรล อาจจะมีการไม่ไว้ใจกันได้นะคะในช่วงนี้ พลังงานของคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะโฟกัสกับเรื่องของงาน หรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ทำให้ต้องเดินทางหรือว่าอาจจะมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบ จนแทบจะไม่มีเวลานะคะ ทำให้ตารางชีวิตการใช้เวลาด้วยกันนะคะ มันไม่เป็นปกติ ไม่ได้เป็นรูทีนเหมือนที่เคยปฏิบัติหรือว่าเคยเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน มันอาจจะ หายไปมันอาจจะน้อยลงด้วยปัจจัยภายนอกอย่างอื่นนะคะ ก็อาจจะสร้างความเคลือบแคลงสงสัย รู้สึกว่ามีอะไรที่ปิดบัง ปกปิด ไม่อยากที่จะให้รับรู้หรือเปล่านะคะ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกว่ามีอะไรก็พูดกันตรงๆ พร้อมที่จะรับฟัง ถ้ามีสถานการณ์ที่รู้สึกว่ามันไม่โอเค ก็อยากจะเคลียร์ อยากจะคุย ไม่อยากให้อีกฝ่ายปล่อยสถานการณ์ให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่อยากให้กลายเป็นการบั่นทอนความไว้ใจซึ่งกันและกัน เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนโสดกันบ้างนะคะ ขอดูพลังงานคนโสดชาวราศีกุมภ์ค่ะ เดือนพฤษภานี้เป็นยังไงคะ The Moon เหงาเหงาไหมคะ ชาวราศีกุมภ์คนโสด อยู่กับตัวเอง อยู่ในโลกของตัวเอง อาจจะค่อนข้างใช้เวลากับตัวเองเยอะนะคะ แต่ว่าเป็นในมุมที่คุณอาจจะรู้สึกว่า อืม ไม่มีใครเข้าใจตัวคุณ ความต้องการของคุณจริงๆนะคะ เลยเลือกที่จะใช้เวลากับตัวเอง อยู่กับตัวเอง ทำในสิ่งที่คุณชอบ แต่บางช่วงเวลาก็อาจจะรู้สึกเหงา โดดเดี่ยว คิดมากอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะกลับมาโฟกัสที่พลังงานภายในของตัวเองมากกว่านะคะ พยายามทำตัวเองให้สมดุล ทั้งอารมณ์ ความคิดแล้วก็จิตใจ พยายามที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ